ไอเสมครับ
ว่า
ขอรถแต่งเต็มจะเอาไปซ่อม ขวัญใจอู่ซ่อมไอ้มีให้ผมสักคันไหมครับไอ้
อะไรนะกูฟังไม่ผิด
ขวัญใจอู่ซ่อมแต่งเต็มผมจะเอาไปซ่อม
ห่วย บักภาคนี่มึงวางเวียกเถอะบ่ รถดีๆก็มีแต่อยากได้รถไปซ่อม
ผมมีเงิน ผมมีเงิน
มีเงิน
ใช่
มึงซ่อมเป็นหรือเปล่าน่ะ
ไม่เป็น ผม
ห่วยแล้วจะไปยังไง
ผมเป็นเมียช่าง
เป็นเมียช่าง
ครับ
เฮ้ย ว่าน้องพรหรือเปล่าเนี่ยใช่น้องพรไหมเนี่ย <laughs> เฮ้
คนละคนพี่
อ๋อโอเคโอเคกู
แต่เพื่อนกันเพื่อนกัน
กูใจหายโอ้
รู้จักอยู่
เมื่อกี้นี่อะไรนะอยากได้รถไปซ่อม
จะเอาไปซ่อม
กูถามดีมึงคนดีหรือคน
ทำจริงผมคนจริง
คนดีหรือว่าคนยังไง
ผมคนจริงผมคนแท้ด้วย
อ้าว
ไอ้เสมาของแท้ไหม
ของแท้
ของแท้
แท้ไม่แท้ไปเดี๋ยวมาดู
จัดให้ผมได้ใช่ไหม
อ่ะมานี่ 1.9 สี่ประตู LDA มึงอยากได้ไปซ่อมมึงเอาไปทำเองเลย มึงเอาไปทำเองเลยมึงดูสภาพรถ มึงได้ซ่อมแน่
สวยสวย ใจมันรัก
เป็นไง ปั๊มติ๊กดูดสด
อ่าผมรู้
อินเตอร์พัน
ผมพี่ไม่ต้องพูด
หม้อน้ำเป็นเนียม
เฮ้ยพี่ไม่ต้องพูดผมมีความรู้ ผมมองผมรู้เลยพี่พี่ไม่ต้องพูด
มึงเอาไปซ่อมแน่นะ
ผมซ่อมเอง
ขับสามวัน
ซ่อมสามเดือน
อ่ารู้ได้ไงวะ
ผมทำบ่อย
เป็นไง
เนี่ยถูกใจผมเลย
ไอ้เงี้ย
เดี๋ยวแล้วพี่ผมจะไปเอาย้ายแบตเตอรี่ไปไว้ข้างหลัง
อ่า
ผมจะเอาเครื่องยนต์ไปติดไว้ข้างหลัง
เออไม่เอาแค่แบตก็พอเครื่องยนต์เอาไว้นี่แหละ
ผมทำเอง
มึงอย่าเกินมึงอย่าเกิน
พี่พี่พี่อย่าเก่งกว่าผม พี่อย่าเก่งกว่าผมผมขอร้อง โอเคไหม
โอเค
เออพี่มีหน้าที่ขายขายอย่างเดียว
อ้าวแล้วเมื่อกี้นี่ จะเอาซื้อไปซ่อมใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวไอ้เสียมแถมนี่ด้วย แถมมอเตอร์ไซค์ป้ายแดง
มอเตอร์ไซค์แถมให้
ซื้อหนึ่งคันแถมหนึ่งคัน
แถมหนึ่งคัน
แต่ขออย่างเดียวได้ไหม
อะไรครับพี่
มึงซ่อมคันนี้อย่างเดียวคันนี้มึงอย่าซ่อมเลย
คันนี้ผมจะไปโหลดพี่ ผมจะไปเปลี่ยนล้อ
ไม่ถ้ามึงเอาไปโหลดมึงเปลี่ยนล้อกูไม่แจกกูไม่ให้
อ่ะพี่ พี่พูดอย่างนี้ยังได้ไง
เพราะกูเป็นห่วงมึง เพราะกลัวมึงเอาคันนี้ไปซ่อมแล้วมึงจะไม่มีรถขับมึงจะเดิน
พี่หวังดีเหรอ
มึงจะขับคันนี้เออ
พี่หวังดีเหรอ
เออ
โอเคโอเค
กูกลัวมึงเอาไปซ่อมมึงจะพังทั้งสองคัน
โอเค
เออพวกเก่งๆเนี่ยกูเจอมาเยอะแล้วโอเคไหม
สุดท้ายเป็นไงพี่
อ่ะ
เป็นยังไง
เครดิต เน่าดู ซ่อมไปซ่อมมา ไฟแนนซ์ไปลากเอาเลย
เออ
มัวแต่ซ่อมอยู่ บังมาเก็บดอกแล้ว เอา คันนี้อย่าซ่อมขอร้องโอเคไหมอันนี้รถป้ายแดงอ่ะ
โอเค เดี๋ยวผมซ่อม ซ่อมคันนั้นคันเดียว
อยากซ่อมคันนี้ซ่อมเลย นะ 1.9 LDA ฟังเสียงไหม
ฟังฟังพี่
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าต้องซ่อมตรงไหนเพิ่ม
ใช่ใช่ผมฟังแป๊บเดียวผมรู้เลย
อ่าอ่าจะต้อง
อ่าพี่เหยียบเหยียบแป๊บเดียวผมรู้เลย
ต้องจะได้รู้ว่าต้องซ่อมตรงไหนเพิ่ม
ใช่ครับพี่
โอ้
โว้ พี่
ว่า
ผมเอาคันนี้เลย
ทำไม
ซ่อมเยอะ พังแน่
ควันทั้งดำทั้งขาว
อ่าผมเอาคันนี้เลย
โอ้โหแรงจัด
ซ่อมเยอะผมรู้คันเนี้ย
ไม่สี่หมื่นโลเกียร์หก speed LDA นะ
ครับผม
จะไปซ่อมอะไรบ้างฝาโปร่งซ่อมไหม
ซ่อม
เปลี่ยนคาร์บอนไหม
เปลี่ยนเป็นคาร์บอน แล้วก็ทำอ่า
อันนี้เนี่ย
ไฟเบอร์ใยแก้วแก๊ปหลังอากานะคาร์บอน
เออ ซ่อมไหม
เดี๋ยวติดเพิ่ม
อ่าฝาท้ายมันมันเดิมนะซ่อมเพิ่มไหม
ก็ติดอ่าฝาท้ายคาร์บอนตรงนี้ผมจะใส่ค้ำเอ็กครับพี่
อ่า
ผมจะใส่ค้ำเอ็กค้ำสายฟ้าตรงนี้
เออคำวี
ค้ำวี
คำแซดนะ
พี่พี่ไม่ต้องยุ่งดิพี่ไม่ต้องยุ่งท่อผมดูท่อก่อน
เออเป็นไง
มองไม่เห็นพี่ อยู่ลึกเดี๋ยวผมจะใส่ท่อไทเทเนียม
อ่า
เอาแบบทั้งเส้นพี่
อ่า
อ่า
ออกแบบให้ไหมต้องท่อแบบไหน
พี่พี่พี่ไม่ต้องยุ่งพี่ไม่ต้องยุ่ง พี่มีหน้าที่ขายพี่ขายไปพี่
เอา
เออ
เก้าพันตลอดสัญญาเอาไป
ไอ้นี้ผมไม่ชอบพี่
อะไรไม่ชอบปะ
ไอ้ไอ้เนี้ยไอ้ รางน้ำฝนอะผมไม่ชอบ
รางน้ำฝนบ้าอะไรมึงอันนี้มันกันสาด
เขาเรียกอะไรเออนั่นแหละผมไม่ชอบพี่ผมเอาออกผมเอาออก
เป็นไงถูกใจไหม
ประตูเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเพียวคาร์บอนพี่
เออ
ผมเอาออก
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
กูถอดเลยดีกว่ากูถอดรอเลยดีกว่าเนาะ
ต่อ
มึงไม่ต้องเอาประตูไปหรอก
ต่อเลยเหรอ อ๋อได้ได้พี่ยังไงก็ได้
ไม่เอา เอา มึงเอาแต่อะไรนะ
ผมจะใส่เพียวคาร์บอน
มึงเอาแต่พวงมาลัยกับเกียร์ไปแล้วกันโอเคไหม
body เหรอพี่
ไม่ต้องเอาหรอกมึงเอาไปซ่อมไง
กระจกผมจะเปลี่ยนเป็น soft square พี่
อ่าเล็กๆเล็กๆอ่า
อ่าเล็กๆอ่ะพี่อ่าเอาแค่ดูดูหมาเอาไว้ส่องหมา
แต่ขออะไรได้ไหม
อะไรพี่
เออผ่อนผ่อนให้หมดก่อน กลัว
กลัวอะไร
กูกลัวเขาไม่ยึดก่อน
พี่พี่ดูถูกผมอ่ะ เออแล้วห้องเครื่องผมจะเปลี่ยนเป็นน็อตไทเทเนียม
อ่า
ห้องเครื่องงานอ่าผมจะเอาทั้งเม้งซังทั้ง
อ่า
เอช พี ดี
อ่า
ผมจะใส่เต็ม
โอเคโอเค
ใส่เต็มอืม
อ่ากูห่วงมึงอย่างเดียวผ่อนให้หมดก่อน ผ่อนให้หมดก่อน
เฮ้ยผมมองภาพฝันผมมันขึ้นในหัวเลยพี่
อ้าวนะขวัญใจอู่ซ่อมเอาไปแต่ขอคันนั้นจะซ่อมเพราะรถป้ายแดงคันนี้อยากจะทำอะไรแล้วแต่คุณเลยไอเสมให้ฟรีดาวผ่อน เก้าพัน ตลอดสัญญาส่งฟรีทั่วไทยต่างจังหวัดซื้อได้ทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะโคตรสุด ไอเสมของแท้แจ๋ว